สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับสภาพยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับคันนี้นะครับกับ 5 ประตูทีด้าครับ nissan tiida ปี 2008 นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับดูแลมาดีมากๆนะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้คันนี้ตัวท็อปนะครับปี 2008 ครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบคู่มืออยู่ครบเลยครับตัวนี้สวยๆครับใครกำลังหาใช้งานราคาหลักหมื่นจัดไปครับ 95,000 บาทนะครับไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มีนบุรีนะครับโทรเจรจานะครับขอไลน์ขอคลิปขอรูปได้เลยครับติดต่อไปครับโทรไปได้เลยครับภายในสวยนะครับคันนี้เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับโดยรวมรถสวยนะครับตัวนี้กว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงแน่นอนรถสภาพงามๆเลยครับไมล์แท้ 155,000 กิโลเมตรนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับหา 5 ประตูนะครับจัดไปครับราคาสภาพยอดเยี่ยมเลยครับตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ 95,000 บาทโทรเจรจานะครับโทรได้ตลอดนะครับรถอยู่มีนบุรีสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับไมล์แท้นะครับตัวนี้ 155,000 กิโลเมตรนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำชุดแต่งครบเอาไปใช้งานได้เลยครับสภาพงามๆนะครับสีสวยเต็มนะครับคันนี้ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเพียงเท่านั้นถ้าท่านกำลังหาใช้งานนะครับก็ชมดูได้เช็คดูเลยนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนการันตีการโอนนะครับรับประกันว่าโอนได้แน่นอนถ้าโอนไม่ได้ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับการันตีครับว่าของจริงสภาพดีจริงนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ5ประตูนะครับนิสสันทีด้าทนทานครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับยังไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยสภาพงามนะครับสีสันเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในก็สะอาดเบาะผ้าบวกหนังนิดหน่อยนะครับ2อย่างแบบนี้เลยครับใครชอบใครเข้าใจราคาหลักหมื่น 95,000 บาทนะครับตามท้องตลาดก็มีนะครับแต่ไม่ใช่สภาพสวยๆอย่างนี้แน่นอนนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องไปปวดหัวไม่ต้องไปเก็บซ่อมมาเลยนะครับเก็บงานเช็คระบบดูแลมาเรียบร้อยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราคัดรถสวยเช็ครถสวยเก็บงานพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับรับรองไม่ผิดหวังครับอยู่มีนบุรีโทรเจรจาสอบถามนะครับ 95,000 บาทนะครับ5ประตูนะครับตัวนี้5ประตูทีด้า5ประตูปี 2008 นะครับมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยจัดดูแลมาดีมากๆนะครับใครได้ไปสุดคุ้มครับคันนี้รถบ้านแท้แน่นอนนะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ครับสวยพร้อมจบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้นะครับสวยๆสมบูรณ์สุดๆนะครับนิสสันทีด้า 5 ประตูนะครับหาข้อมูลได้ตามแฟนเพจแฟนคลับของนิสสันทีด้านะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังรถสวยคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจได้เลยครับเน้นโทรเจรจาไปเลยนะครับ